ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อ เวลาขณะนี้ก็9 นาฬิกานะครับ7 นาทีตรงกับวันพฤหัสบดีสีส้ม วันที่ 4 ธันวาคม 2568 ขึ้น 14 ค่ำเดือน 1 ปีมะเสงนะครับช่องหมวดฟื้นเด้อก็จะมาทำเมนู ป่นเนื้อนะครับตอนนี้ก็กำลังเผาพริกอยู่นะครับ นี่ก็ เป็นอุปกรณ์นะครับในการใช้ ในการ ทำเมนู ป่นเนื้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อย่างนะครับที่หั่นเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นหอมนะครับหอม ตัวนี้ก็จะเป็นพริกเผานะครับใส่2 เม็ด นี่นะครับพริกเผาใส่2 เม็ด นี่นะครับอันนี้พริกเผาแล้วหอมมาถึงจะได้หอมนี่เราเอามาใส่ แล้วก็ตำ แล้วอันนี้ก็เนื้อที่หั่นแล้วนะครับ เอาลงไป อันนี้เป็นผักหอม เครื่องปรุงนี้เราจะมี อันนี้ชูรสนะครับใส่ก่อนเลยนะครับชูรสนี่
อ้อมกระดูกหมูอัน
ชูรสนะครับ
ซื้อมาเฮือน่ะกวบอยู่ฮันเดอร์อ้อมกระดูกหมูนะ มัน แม่บ้าสิวอ้อมนะมันเปื่อยค่ะ
นี่ก็จะเป็นน้ำปลานะครับ น้ำปลา
เดี๋ยวเอามาเฮือ
น้ำปลาอันนี้ก็จะเป็นผักหอมหั่นนะครับหั่นก่อน ก็จะมีหอมเทศหอมผักแพรวนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ทานกับข้าวเหนียวนะครับจิ้มข้าวเหนียว ทีนี้เราก็จะมาตำให้เข้ากัน ตำให้ละเอียดนะครับ นี่เขาเรียกเมนูนะครับ ป่นเนื้อ ป่นเนื้อย่าง ย่างแล้วค่อยเอามาป่นนะครับ ย่างแล้วก็มาหั่น อันนี้เป็นเมนูสายนะครับ กระเด็นกระดอนออกแล้ว เราจะไปดูนะครับหน้าตาของ ตำเนื้อนะครับป่นเนื้อ นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทานได้นะครับ ชิมดูได้นะครับ อร่อยนะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตาม ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับขอบคุณสวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียว นี่ก็จะเป็นแกงเนื้อหมูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป่นเนื้อหรือตำเนื้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม ช่อง หมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับอร่อยอร่อยนะครับวันนี้ ทานสายๆนะครับจะได้ กินแซ่บๆอร่อย นะครับ ครับเมนูนี้ก็อร่อยดีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ